สิ่งที่ผมระแวงที่สุดก็คือตรงนี้มันเป็นทางสามแพร่งนะฮะ คือผมไม่อยากจริงๆแล้วผมไม่อยากนอนตรงนี้นะ ก็ตอนนี้เหตุจำเป็นนะครับผมเพราะว่ามันดึกแล้วนะ มันมืดแล้วเราจำเป็นต้องนอนตรงนี้นะครับผม ก็ตรงนี้นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ มันมีต้นตะเคียนอยู่ต้นหนึ่งนะครับผมนี่ไง
ใช่ใช่ตัวเดียวกัน
ต้นตะเคียนเนี่ยอยู่ ติดกับทางสามแพร่งเลยนะ ส่ง มาตัง เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดิตื่นตื่นตื่น
เสียงอะไรวะจัด
ดิตื่น อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ ทวนเหมือน
เสียง อะไรเหมือนวิ่งลงมาจากข้างบนอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนสัตว์น่าจะเป็นสัตว์เดินแล้วก็ ก้อนหินเนี่ยถลายลงมานะครับ ใช่ไหมดิได้เจอไหม
เจอว่าอะไรมืดแค่นี้
ไม่ เฮ้ย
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 อาจารย์ส่องข้างบนนี่เหมือนมีอะไรกระโดดเปล่า
ไม่ใช่ ซ้ายซ้าย
ฮะ
ซ้าย ใครโยนทรายมาเนี่ย
ตรงนู้นนะครับ หนึ่งกองใหญ่ๆ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับวันนี้เจอกับน้องเชนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยนะพวกเราสองคนกับน้องดิดนะครับอยู่ด้านนู้นนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดิดกำลังทำอะไรอยู่ครับดิดทำอะไร
สวัสดีครับผม กำลังทำ ไม้ตั้งกล้องนะครับ
ไม่ดังกล้องนะครับก็ดิดนี่ฮะนะก็ลืมเอาไม้เซลฟี่มานะครับก็เขาก็จะใช้เป็นไม้ธรรมชาตินะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปในป่านะวันนี้เราไม่ได้มีภารกิจอะไรมากมายนะเราจะขึ้นไปดูนะครับลำธารเส้นนี้เนี่ยจากบนยอดเนี่ยนะว่า ข้างบนเนี่ยมันจะมีรอยสัตว์หรือเปล่านะครับผมก็เรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับผม วันนี้ดูเหมือนว่า ฝนจะตกหรือเปล่าดิ
ไม่แน่เราดูอากาศคืนนี้น่าจะตก
ก็ตอนนี้ดิดเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ฮะดิด อะไรวะ ก็ ทุกคนครับตอนนี้ เราเดินมาเนี่ย ถึงที่หมายแล้วนะ ที่หมายเนี่ยอยู่ข้างบนนู้นนะใช่ไหมดิด
ใช่ครับ
ก็ข้างหน้านี่นะ จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะฮะใหญ่มากๆเลย เราจะขึ้นไปดูว่า มันจะมีพวก ผึ้งเนี่ย ขึ้นหรือเปล่าเนาะ
อ๋อเออ
ถ้าขึ้นนี่เราก็ ต้องระมัดระวังเรื่องของหมีที่จะมากินน้ำผึ้งนะครับผม เดี๋ยวเราไป สำรวจก่อนว่ามันจะมีน้ำผึ้งหรือเปล่า ทำไมวันนี้ดิดดูเหมือน ไม่ค่อย เฮฮาเลยนะ
ใช่
พักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า
ใช่ครับช่วงนี้นอน
เมื่อคืนทำอะไรมา
ดึกครับ
ช่วงนี้นอนดึกเหรอ
ใช่ ร้อนเว้ย ตรงนี้ละมากจ้ะ อ๋อตรงนี้แหละ
ครับทุกคนครับ ตอนนี้พวกเราเนี่ยนะก็มาอยู่ที่ทาง แยกนะฮะนะทางแยกของด้านนู้นเนี่ยก็จะมีลำธาร ตรงขึ้นมาอีกนะทุกคนนะ ด้านนู้นเลยนะ
ตรงนี้มีเส้นหนึ่งฝั่งนี้มีเส้นหนึ่ง
ใช่ ด้านนี้ก็มีอีกเส้นหนึ่งนะครับก็มาประจบกันตรงนี้ส่วนเรานี่นะก็จะพักตรง ต้นไม้ตรงนี้เลยนะทุกคนนะจะผูกเปลนะครับผม ก็เหตุผลที่เรานะพักอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำใกล้ๆนะครับผมและตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะมืดแล้วนะครับ
อ๋อ ใกล้จะมืดแล้ว
เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูนะ ข้างบนของด้านนี้นะครับผมก็จะมีต้นผึ้งต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับผมว่ามันจะมี ผึ้งหรือเปล่านะ
อืม
ก็ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยมันน่าจะมีหลงเหลืออยู่นะสิ่งที่ต้องระวังที่สุดของป่าแห่งนี้นะผมกลัวที่สุดเลยก็คือพวกหมีนะครับนะหมีกลางคืนเนี่ยก็จะ มา ผมเส้นทางเส้นนี้มีคนบอกว่าเจอ หมีบ่อยครั้งนะครับผม
ใช่เจอบ่อยเจอบ่อย
นะเราก็ต้องระวัง
มันจะเป็นช่วงที่หมีออกมาหากินน้ำผึ้ง
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนอนที่สูงใช่ไหม
ใช่
โอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปผูกเปลก่อนแล้วก็ อาจจะ ทำอาหารไหม เพราะว่า ตอนนี้ดึกแล้วนะเราว่าเพราะว่าเราพก ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินทางนี้เราจะพกอาหารสำรองเป็นอาหารแห้งนะครับผมนะอาหารแห้งเพื่อที่จะเอาไว้กินไม่ต้อง หุงข้าวนะครับผม นะโอเคเดี๋ยวเราไปผูกเปลก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ขึ้นมาเลย
โอเคเราผูกไปเลย
โอเคผูกก่อน
ผูกก่อนเลยผูกก่อน
ให้ผูกเปลตรงไหน ให้ผูกเปลตรงไหน
นั่นแหละต้นไม้ต้นเดียวกันแหละนะ เดินได้หรอ ไม่ได้ไอ้สัส
นี่ครับผูกเปลแล้วนะ
เออไม่ผม
อุ้ย ล่วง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  ต่อนะครับตอนนี้พวกเราสองคนก็ ผูกเปลไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ในระหว่างที่เราเนี่ยผูกเปลก็ มันมีเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันฮะสิ่งที่ผมระแวงที่สุดก็คือตรงนี้มันเป็นทางสามแพร่งนะฮะ คือผมไม่อยากจริงๆแล้วผมไม่อยากนอนตรงนี้นะ ก็ตอนนี้เหตุจำเป็นนะครับผมเพราะว่ามันมืดแล้วเราจำเป็นต้องนอนตรงนี้นะครับผม ก็ตรงนี้นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ อดิต มาตั้งนานเนี่ยเพิ่งเห็นต้นตะเคียนเนี่ย
น่ะ
นี่ไง
เหรอ
เป็นไงดิด แจ็คพอตแล้วไหมนะ
แจ็คพอต
โอเคเดี๋ยวเราจะหุงข้าวตรงนี้ดิด ว่า ก่อกองไฟได้แล้ว
อืม
นะ โอเคเดี๋ยวผมนี่ก็จะนะคอยหุงข้าวนะครับเดี๋ยวจะให้ ดิดเนี่ยเป็นคนจุดไฟนะเดี๋ยวเราจะหุงข้าวกินนะ
ครับได้
ไปแบ่งหน้าที่กันทำนะก็นะครับตอนนี้ดิดเขาก่อกองไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้เอาแบบ
ก็ไฟเนี่ยชื้นนะครับผม
ชื้น
เพราะก่อนหน้านี้ มีฝนมานะครับก็เลยทำให้ก่อกองไฟยากนิดหนึ่งนะครับผม แต่ผมก็จะไป เตรียมข้าวนะครับเพื่อที่จะหุงนะครับโอเค ก็กำลังสั่งสาวข้าวและเจอปูแบบนี้แสดงว่าลำธารเส้นนี้เนี่ย ธรรมชาตินะครับผม นะ โอเค เราก็ใส่ไข่ไป2ลูก เพื่อที่จะสุกทีเดียวนะ จะได้ไม่ต้องรอนะครับ โอเค เนี่ยนะ โอเคเข้ารูแล้ว เอาเลย ก็นะครับผมตอนนี้พวกเราสองคนก็ ตั้งข้าวไปที่เรียบร้อยนะต่อไป เราจะต้องรออย่างเดียวนะจนกว่าข้าวจะสุกนะครับผมส่วนอาหารอย่างอื่นเนี่ยเราเตรียมอาหารแห้งมานะครับเพื่อที่จะได้กินง่ายๆในป่านะครับผม ก็ลำธารเส้นนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมสาวข้าวปุ๊บ นะปูเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยนะแสดงว่า สถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ มีสัตว์อยู่มากพอสมควรนะเดี๋ยวรอดูคืนนี้เราจะได้เจอสัตว์อะไรหรือเปล่า ครับผมติดเป็นไงครับคิดว่าบริเวณที่นี่เป็นไงครับ ป่าตรงนี้
เราต้องรอลุ้นในคืนนี้ครับไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่า
ครับผม หุงข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้าวสุกสวยมากๆเลยนะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้มมาม่ากินสักน้อยหนึ่งนะเพื่อที่จะมีอะไรกินขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหมดิด
ใช่
โอเค เราก็ ทำอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปกินข้าวใกล้กับริมน้ำฝั่งนู้นเลยนะครับผม ก็ เมื่อกี้เนี่ยเราได้ยินเสียงเก้งร้องด้วยนะครับรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบกินข้าวนะครับผมว่า คืนนี้ถ้าเราส่องหาส่องกลางคืนเนี่ยเราอาจจะได้เจอสัตว์ กลางคืนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า ก็ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกินข้าวแล้วนะครับผมนะกลางคืนนี่บรรยากาศได้มากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็จะกินข้าววันนี้เนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแฉะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เราก็มี เมนู ต้มยำนะครับแล้วก็พะโล้นิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับก็ข้าวของเราแฉะนิดนึงไม่เป็นไรไข่มีสำรองไข่ไว้อ่ะกินข้าวกันดีกว่า แต่พอหิวๆเนี่ยอะไรก็อร่อยไปหมดใช่ไหม เป็นไงเนี่ย เดี๋ยวนี้นอนได้ตื่นหนึ่งเลยเป็นไง ตื่นมาแบบอารมณ์กินข้าวไม่ค่อยมีแล้ว เป็นไงรสชาติอร่อยปะ รสชาติอร่อยไหม ว้าวก็โอเคนะรสชาติแบบนี้นะ ก็พอดีนะ ครับผมตอนนี้พวกเราสองคนก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะส่องดูสัตว์กลางคืนนะเพราะว่าผมคิดว่าลำธารสายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะ ปูก็เยอะกว่าสายน้ำลำธารเส้นอื่นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเตรียมการอีกนิดหนึ่งนะครับผม มาเจอกันอีกทีหนึ่ง ก็นะครับผมตอนนี้ เราก็จับได้ปูนะฮะ คือท้องเนี่ยมีแต่ลูกเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนะ คืนนี้เราก็ขอนอนพักเลยนะ เสียงอะไรเด็ด
ไม่รู้ว่าเนี่ย
เสียงใต้ ต้นตะเคียนนะทุกคนเนาะ
ใต้ต้นตะเคียน
โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นกิ่งไม้ตกนะฮะ นอนฟังเสียง ธรรมชาติพวกกบ พวกเขียดอะไรต่างๆที่อยู่ริมลำธารเนี่ยมัน เย็นสบายมากๆเลยนะ แล้วก็กลิ่นอายของลำธารน้ำแล้วก็กลิ่นใบไม้กลิ่นต้นไม้เนี่ยรู้สึกว่าแบบ มัน รู้สึกสบายใจแล้วก็สบายกายมากๆเลยนะทั้งจิตใจและอารมณ์นะครับทุกคน โอเคครับยังไงคืนนี้เราก็ขอนอนพักเลยนะ แค่ดิดบายบายหน่อยครับ
บ๊ายบายครับผม
นี่ดิดนี่ตา ปิดแล้วนะเฮ้ย ดิดอะไรตกอะ น่าจะเป็นกิ่งไม้ตกนะ คือด้านนู้นจะเป็นตะเคียนนะที่ผมเคยบอกไว้นะ โอเคนอนกันดีกว่าเนาะดิด
ครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับ
ฝันดีฝันดี เฮ้ย
เฮ้ย
ดิดตื่นตื่นตื่น
เสียงอะไรวะจัด
ดิดตื่น อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ ทวนเหมือน
เสียง อะไรเหมือนวิ่งลงมาจากข้างบนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนสัตว์น่าจะเป็นสัตว์เดินแล้วก็ ก้อนหินเนี่ยถลายลงมานะครับ ใช่ไหมดิได้เจอไหม
เจอว่าอะไรมืดแค่นี้
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์ส่องข้างบนนี่มันมีอะไรกระโดดเปล่า
ไม่ใช่ ทราย
ฮะ
ใครโยนทรายมาเนี่ย ทุกคน ตรงนี้เป็นทางสามแพร่งนะ คือ มีสองลำธารนะ ชนกันแล้วก็ตรงนี้มีต้นตะเคียนด้วยนะ โหขนลุกเลยดิ เอาไงดีวะ
เฮ้ย ลูกไม้ตก
ลูกไม้บ้าเลยถ้าตกลงมาต้องลงมาตรงๆที่ดิด นะทุกคนนะ ถ้าเป็นลูกไม้เนี่ยมันต้องตกลงมาตรงๆนะ ใช่ไหมดิด
ไม่รู้ว่าอะไรว่าจะยินเสียงอะไรไม่รู้อาจารย์
เอาไฟฉายส่องดู ก่อนนะทุกคน เหมือนมีอะไรแปลกๆนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงหมี
น่าจะเป็นไปได้อาจารย์เสียงขู่ด้วย อยู่ฝั่งไหนวะ
เฮ้ยดิดมีดอยู่ไหนมีด
นี่
ดู มีดอยู่ไหนอะ
นี่
ไหน
เนี่ยมีอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มีดอยู่ไหน เดี๋ยวฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วยเสียงอยู่ไหน มีดอยู่นี่นะ โอเคนะทุกคนนะ เสียงหายไปแล้วนะ โอเคก็ นะครับทุกคนเนาะ ก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะมีเสียงอีกหรือเปล่านะทุกคนนะ
ใช่ใช่
โอเคมีดเนี่ยเราจะเก็บไว้ข้างๆนะดิดขอเก็บไว้ตรงนี้นะ
<coughs> เก็บไว้เก็บไว้ตรงนั้นแหละ
นี่ตรงนี้เลย โอเค ครับทุกคนเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยมีดเนี่ยเราจะเก็บไว้ข้างๆนะ ถ้าเกิดมีอะไรเราจะได้ช่วยกันได้นะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ ผูกเปลสูงเนี่ยมันก็ดึกแล้วมันอันตรายนะครับผม ก็ทางสามแพร่งเนี่ยมีอะไรแปลกๆนะดินเนาะ
ใช่
โอเคครับผมเดี๋ยว ขอเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมถ้ามีอะไรเนี่ยเราก็จะ ถ่ายอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่รอดูสถานการณ์คืนนี้
โอเค นอนต่อดีกว่าดิด นอนผิดที่ผิดทางนะ เด็ดเดิน เดินเดินเดิน สวัสดีตอนเช้าเลยนะครับทุกคนเนาะ ก็เช้าวันใหม่นี่มีเสียง นกเสียงกระรอกเสียงอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ก็เป็นวันใหม่ที่สดใสมากๆเลย แต่เมื่อคืนนี้แฝงมาด้วยความ ลี้ลับนะฮะ เมื่อคืนเราได้ยินเสียงเหมือน ด้านนู้นเลยนะทุกคน เหมือนตัวอะไรเดินข้างบนแล้วก็เหมือนว่าจะ เหยียบหินเนี่ย แล้วก็ถลายลงมานะ อันนี้พอเป็นไปได้นะครับผมแต่ส่วนในที่เป็นทรายเนี่ย นะ เหมือนขว้างลงมาเนี่ยโดนเราสองคนนี่อันนี้มันไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับผม ก็ ต้นตะเคียนนี่ต้นใหญ่พอสมควรนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เนี่ยเราก็จะทำอาหารกินแล้วก็เดินทางกลับกันเลยนะ แต่ยังไงเนี่ยผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผม ก็รอติดตามชมนะฮะคลิปหน้านะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผม ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ติดฝากเลยไหม
ฝากไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ
โอเคครับจากช่องไปกับดิดนะครับ